อ่ะสวัสดีทุกคนพบกับช่อง Pinta DIY อีกแล้วนะ วันนี้ ซื้อของมาอีกแล้ว เป็น มันเรียกว่า U-Box อ่ะ จะเอาไว้ใส่เป็นเหมือนเป็นกล่องใส่ของหลังรถกระบะนะ พอดีตอนนี้รถพี่เหลือคันเดียวละ รถเก๋งพี่ขายไปละ เวลาไปซื้อของแมคโครอะไรเงี้ยมันไม่มีที่ใส่ของ รถพี่สี่ประตูจริง เบาะข้างหลังอ่ะมันมีอันนึงพี่ใส่คาร์ซีทค้างไว้เลย มันจะไม่ค่อยมีที่เก็บของ แล้วก็จะใส่หลังกระบะแบบโล่งๆเลยมันก็กลัวของปลิวกลัวของหายอะไรเงี้ย อันนี้พี่ซื้อมาประมาณ สี่พัน กว่าถึง ห้าพัน เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง มันเป็นกล่องอเนกประสงค์ยี่ห้อ Aeroklas เขาก็เคลมไว้ว่าไม่ต้องเจาะแล้วก็กัน ยู วี ได้กันฝนได้เห็นปะภาพนี้ ข้างหลังนี่ก็จะมีบอกว่าเป็นสีอะไรเนี่ย สีดำขนาด เอ็กซ์ แอล นะ ความกว้าง ห้าร้อยแปดสิบเก้า มิล ยาว หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ มิล แล้วก็สูง ห้าร้อยสี่สิบ มิลนะ เวลาซื้อเราก็ดูให้ดีที่ร้านเขาก็จะมีบอกว่าใช้กับรุ่นไหนได้บ้าง เดี๋ยวตรวจสอบก่อนว่ามีอะไรเสียหายไหม น้ำหนักก็ไม่ไม่ไม่หนักมากนะ พอทำคนยกคนเดียวพอไหวอยู่ มีกุญแจให้สามดอก เปิดยังไงไม่ได้ อ๋อโอเค ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ให้ แล้วก็มีคู่มือในการติดตั้งสำหรับรถรุ่นนี้นะ ถ้าเกิดใครใช้เนี่ย เป็น Ford Ranger Wildtrak ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อของพี่เนี่ย bi bi-turbo เนี่ย เป็นรถตอนปีน่าจะ สองพันยี่สิบ มั้ง ก่อนที่มันจะมี Next Gen อะแล้วก็จะให้ดูว่าคือก็คือซื้อเขาบอกว่าตรงรุ่นแหละ แต่จะให้ดูว่ามันก็จะมีประเด็นอยู่ อันนี้เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์สำหรับติดตั้งเนี่ยมันจะเป็นขานี่เขาเคลมว่าไม่ต้องเจาะแต่จริงๆมันก็ต้องเจาะนะ แต่แค่ไม่ได้เจาะตัวรถนะ แต่เราจะต้องเจาะไอ้ เนี่ย liner เนี่ย อันนี้พี่เอาจนเอาดันจนชิดแล้วนะ มันก็จะติดตรงนี้ ตรงไอ้กาบ ของ roll bar เนี่ยสองฝั่งเนี่ยเห็นปะ นี่คือดันจนชิดแล้วเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราใส่อันนี้ไป อันนี้เป็นตัวสำหรับยึดเนี่ยนะ เห็นปะมันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้เห็นปะ อืม แล้วก็จริงๆแล้วมันดันไม่ได้สุดอย่างนี้นะ ถ้าเกิดใครใช้รุ่นท็อปเหมือนที่พี่ใช้เนี่ย มันจะไม่มันจะไม่ชิดอย่างนี้ มันจะติดตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเลื่อนออกตอนนี้พี่ยังไม่ติดนี่ มันจะติดตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้เขาเรียกว่า power outlet หรือเปล่า เป็น รุ่นนี้มันจะมีเอ่อ ไฟ สิบสอง โวลต์แยกตรงนี้ นี่พี่พี่ลองถอดน็อตออกดูนะ ยี่สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ คือเราใช้ไฟ สิบสอง โวลต์จากตรงนี้ได้เลยเนี่ย เวลาเลื่อนมามันจะติดตรงนี้ พี่อันนี้พี่ลองดู เดี๋ยวพี่ก็จะ ติดในแบบที่ว่ามีอันนี้นะ เพราะว่าพี่ไม่อยากเอาออก เพราะว่าเดี๋ยวมัน น้ำมันจะเข้าไปข้างใน อันนี้เขาทำไว้ดีละ เนี่ยก็เป็นข้อสังเกตนะ สำหรับเอ่อแบรนด์อื่นไอ้ของ U-Box เนี่ยพี่ไม่รู้ว่าเขาทำให้มันรองรับได้แค่ไหนนะ เห็นว่ามันมันจะไม่ชิดเห็นไหมเนี่ย นี่ เรามองมุมนี้มันจะติดอย่างที่พี่บอกไม่รู้เห็นเปล่า โอ้ไม่เห็น นั่นแหละมันจะติดอ่ะเห็นป่ะ มันจะติด ทีนี้ จริงๆมันต้องติดไอ้กล่องนี้มันต้องติดให้อยู่กลางรถถึงจะดีนะแต่ว่า เดี๋ยวพี่ก็จะแก้ปัญหาโดยที่ดันไปทางนี้นิดนึงแล้วก็ดันให้ชิดของที่ได้มาก็จะมีประมาณนี้นะมี มีคู่มือติดตั้งเป็นภาษาอังกฤษด้านหนึ่งแล้วก็ภาษาไทยด้านหนึ่ง แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆตามนี้เลยเนี่ยอยู่ในถุงนี้หมดเลยนะพี่จะไม่ให้ดูแล้วก็ มีอันนี้มีเป็นกุญแจล็อกสามดอก มี rivet มียางอะไรเงี้ยโห rivet ดอกใหญ่ด้วย เดี๋ยวเราจะต้องไปเจาะ rivet แล้วก็ยึดกับ liner เรา อ่าแล้วก็ที่พี่บอกว่าระยะมันไม่ได้นะพี่ก็จะ diy โดยที่พี่ซื้ออันนี้มาเพิ่มนะ เป็น stud นะ stud เกลียว นี่พี่ซื้อมาเป็น stud สแตนเลสเลย อย่างนี้ เดี๋ยวพี่จะเอามาต่อไอ้ตัวนี้ ไอ้ชุดนี้ใช่ไหมที่เราจะต้องยึดอันนี้ฝั่งนี้ยึดกับอ่า liner เราแล้วก็ฝั่งนี้เราจะเอามาชนกับกับกล่องเราแล้วก็เจาะรูจากข้างในมายึดกับนี้ทีนึงซึ่งมันสั้นไปใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะต่อจะต่อตัวนี้ โดยใช้นี่ นี่ใช้ stud นี้ แล้วทำยังไงก็คือเดี๋ยวพี่จะตัดไอ้น็อตตัวนี้เลย อาจจะตัดประมาณนี้ครึ่งหนึ่งตัดตรงเกลียวนี้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ฝั่งหนึ่งปั่นเข้านี้แล้วเศษที่เหลือมาปั่นเข้าฝั่งนี้ก็คือมันเหมือนยืดระยะออก คือไอ้ตัวเนี้ยพี่ลอง search หาดูพี่ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรพี่หาไม่เจอพี่ก็เลยจะใช้วิธีนี้ นะเดี๋ยวไปดูแล้วกันพี่ก็จะโมยตัวนี้ไป ไอตัวเนี้ยยาวประมาณ สี่ สี่สิบมิลหรือสี่เซนประมาณนี้ อันนี้พี่ก็เลือกตัวยาวสุดแล้วใช่ไหมหมุนได้จนสุดเลยให้ดูนะเดิมทีมันยาวเท่าไหร่นะวัดตั้งแต่หัวจนสุดนะ ยาวอยู่ประมาณสี่เซนครึ่ง ทีนี้เราต่อนี่เข้าไป ปั๊บ สตัดเกลียวแล้วเราก็เอานี้ต่อ ปึ๊บนี่ ทีนี้เราก็จะขยายได้เนี่ยเห็นปะ แต่มันก็จะโยกเยกนิดหน่อยแต่คือมันก็แน่นแหละ นี่เราขยายได้ถึงเจ็ดเซนเลย ถ้าสมมติพี่ขันให้สุดก็เจ็ดเซนจากสี่เซนเพิ่มมาอีกสามเซนแล้วตรงนี้เดี๋ยว เราไปขันเข้าไอ้ตัวฐานเนี่ยยึดมันก็จะแน่นตรงนี้ได้เนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บ มันก็จะแน่นละ นี่ ความยาวก็จะเพิ่มขึ้น เดิมทีเมื่อกี้พี่ลองวัดจากหัวนี้ถึง เกลียวมันอยู่ตรงนี้พอดีเลยเกลียวมันอยู่ตรงนี้พอดีเห็นปะ มันได้สี่เซนใช่ไหมแต่ตอนนี้ได้เพิ่มมาเป็น หกจุดห้า เซนอ่ะเดี๋ยวไปลองดูหลังรถมันจะได้ไหม ปรับเพิ่มได้ นี่ นี่ อันนี้พอหมุนหมุนเข้าสุดทั้งสองก็พอดีเลยอะเป๊ะเลยเนี่ย ดันด้วยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยพี่จะเจาะตรงนี้แหละ ตำแหน่งที่เขาให้เจาะนะคือให้เจาะได้แค่ช่วงบริเวณนี้ ที่มันเป็นฝาพับนี้มันช่วงบริเวณนี้เจาะได้ ทั้งสองข้างนะโอเค เขาจะมีบอกอยู่ในคู่มือนะนี่เดี๋ยวเราจะเจาะ ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเอาอะไรมา mark ไว้ อ่ะเดี๋ยวพี่จะติดตั้งตามนี้นะเนี่ย ที่พี่บอกตำแหน่งที่มันสามารถเจาะได้คือนี่ตรงแถบๆนี้เราจะไม่ติดแนวนี้ก็ได้นะพี่ก็จะติดแนวที่ liner เรามีอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งก็มีตลับเมตรดินสอสีขาว สว่านมือดอกสว่านห้ามิลกับเก้ามิลแล้วก็คีมยิง rivet โอเคเดี๋ยวพี่วัด วัดหน่อย เพื่อความเป๊ะสิบเอ็ด ได้เป๊ะเท่ากันอันนี้ก็จะเอาอันนี้ออกแล้วก็ค่อยๆถอยเนี่ยออกมา ในคู่มือเขาแนะนำนิดนึงด้วยว่าช่วงระยะตรงนี้ควรจะประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะ ไม่ควรต่ำกว่านี้นะระยะ ห้าถึงสิบ เซนไม่รู้ว่าวัดจากขอบกระบะไหมแต่พี่วัดจากขอบ liner เลยของพี่แปดเซน ได้อยู่ พี่ mark ไว้ละเดี๋ยวพี่จะเจาะละใช้ดอกห้ามิลแต่ของพี่มันเป็นดอกนิ้วนะก็ห้ามิลก็น่าจะ สิบสามทับหกสิบสี่ ค่อยๆเจาะนะอย่าไปกดแรงเดี๋ยวมันทะลุโดนโดนไอ้นี่นะกระบะ แค่นี้ทะลุละ ใช้รีเวทขนาด สี่จุดศูนย์ เดี๋ยวเปลี่ยนหัวก่อน ทีนี้เราก็ ปึ๊บเข้าไป แล้วก็รีเวทเสียบเข้าไป แล้วก็ยิง อุ้ย โทษด้วยนะกล้องขยับไหม เรียบร้อยเดี๋ยวมาจอยฝั่งหนึ่งนี้ ทำเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็ถ่ายให้ดูด้วยแล้วกัน จริงๆมันจะมีให้ติด ข้างๆด้วยเป็นเพจอันนี้ แต่ว่าข้างๆมันติดไม่ได้อยู่แล้วหายากที่จะติดได้เพราะว่ามันมันห่าง เราติดแค่นี้ก็โอเคละ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้ ดอกเก้ามิลนะอันนี้เป็นเกลียวนิ้วก็ประมาณของพี่ใช้ เล็กกว่านั้นหน่อยก็คือห้าทับสิบหก ทีนี้เราก็จะเลื่อนอันนี้เข้าไป ให้มันชนกับที่เราเจาะไว้ ให้มันชนเลยนะปุ๊บนี่พอดี ฝั่งนี้อย่างที่พี่บอกพี่จะเว้นไว้เพราะว่ามันจะติด นี่แล้วทีนี้เดี๋ยวก็ mark mark ตำแหน่งเพื่อเจาะกล่องนะฮะ จริงๆก็ได้ marker สีขาวจะดีมาก เพราะว่ามันจะได้เห็นชัดอันนี้มันกล่องมันสีดำไง มาเพื่อหาจุดศูนย์กลางอีกทีหนึ่งปุ๊บนี่โอเค นี่ วัสดุนี่มันแข็งแรงมากเลยนะมันเป็นวัสดุเดียวกับตัวที่เขาทำ liner เลย เออ อันนี้ liner พี่ไม่ได้ติดแยกนะมันเป็น เดี๋ยวนี้มันก็เป็นอย่างนี้หมดเขาก็มาจากโรงงานนะนะ พี่ก็กะว่ากลางๆแล้วกัน ไม่ใช่ช่าง เรียบร้อย ค่อยๆดันเข้าไปปึ๊บ นี่นะใช้เป็นตัวนี้ หมุนจากด้านใน วิธีเปิดก็มันจะบิดตรงนี้บิดแล้วก็ยกขึ้น มันจะ แข็งนิดนึงแล้วก็ปุ๊บมันจะล็อกจึกเลย นี่นะ นี่พี่เจาะรูแบบเล็กนะเนี่ย เล็กกว่านี้พี่ก็จะเอาเนี่ยหมุนให้มันเผื่อให้มันฟิตฟิต อันนี้ก็เออ ทุลักทุเลนิดนึงนะ โอเค แล้วทีนี้พี่ก็จะ ปิดฝานี่ลงมาหน่อยหนึ่งให้มัน แล้วก็หมุนให้มัน เข้าล็อกตรงนี้ เนี่ยโผล่มาได้ปะเนี่ยเข้าละอันนี้เข้าละ แต่ฝั่งนี้ยังไม่เข้าเนี่ย อันนี้เข้าละเนี่ยเข้าละ อ่ะทีนี้เดี๋ยวหมุนเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดู ลืมนะต้องใส่ยางแหวนยางด้วยนี่มันเป็นแหวนยาง รองกันน้ำเข้าจากข้างนอกมันจะมีสองด้านเป็นด้าน นี่ที่มันมีบ่ากับเรียบ เอาด้านเรียบเข้ากับตัวหมุนนี่นะ อย่างนี้นะ โอเคเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวดูปิดนะมันจะปิดแบบ เนี่ยมันจะเนี่ยมันจะยกไม่ได้ต้องบิดบิดนี้ขึ้นแล้วก็ มันก็จะกึกเนี่ยค้าง เวลาเปิดจะต้องระวังโลบาเรานิดนึง นี่ โอเค เสร็จเรียบร้อย ปิดนี้เสร็จเราก็จะล็อก กุญแจ นี่ เรียบร้อย บิดไม่ได้ละ นี่ ก็ ประมาณนี้ นี่เรียบร้อย ทีนี้ซื้อของหรืออะไรเราก็จะใส่ตรงนี้ได้ละ สบาย ติดตั้งเสร็จไปแล้วนะสำหรับไอ้กล่องอเนกประสงค์นะ ก็คือกล่อง สำหรับใส่ของท้ายรถกระบะ บางคนเขาก็จะติดเป็น roller lip จริงๆพี่ก็อยากติดอย่างนั้นแต่มันราคาค่อนข้างสูง แล้วก็แถวบ้านพี่มันไม่ค่อยมีร้านประดับยนต์อะซื้อมาติดตั้งเองพี่ พี่ดู วิดีโอสาธิตแล้วมันติดตั้งได้นะ แต่พี่กลัวแบบกลัวติดตั้งได้ไม่ดีพี่ก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า ก็เลยเอาแบบนี้ง่ายๆเป็นกล่อง เพราะว่าเวลาไปซื้อของพี่ว่ามันก็น่าจะเหลือเฟือนะ ขนาดมันก็ใหญ่อยู่ตามที่บอกไป ถ้าเกิดใครใช้รถรุ่นเดียวกับพี่เป็น Ford Ranger Wildtrak ตัว สี่ ประตูนะ ตัวท็อปที่มันจะมีพอร์ตไฟ สิบสอง โวลต์อยู่ตรงกระบะท้ายด้วย ลองดูของพี่เป็นแนวทางแล้วกัน เผื่อใครจะมาติดตั้งเองก็ลองทำดู พี่จะติดแค่ สอง จุดข้างหลัง จริงๆจะให้ดีมันควรติด สี่ จุด ส่วนใหญ่เท่าที่พี่ดูโอกาสติด สี่ จุดอะยาก เพราะว่าด้านข้างเนี่ยรูปทรงมันจะเว้าอย่างนี้มันจะอยู่ไกลกระบะนะแต่มันก็หาวิธีติดได้แหละ แต่พี่ก็คงติดแค่ สอง จุดนี้ก็เพียงพอละ เพราะว่าตัวกล่องเองมันก็มีน้ำหนักพอสมควรประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลนะ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ใครเพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปละ โห ก็ไม่ยากนะ แต่ก็ต้อง โมนิดนึง